มื้อนี้สิมาสอนเฮ็ดแจ่วขี้เพี้ยเลยครับ ผู้ใดมักขมหลายก็ใส่บีนะครับ อันดับแรก พริกใส่ ข้าวคั่วใส่ลงไป ใส่อีก ขาดบ่ได้ ผงชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ไผบ่ใส่ก็อย่าเสือกครับ ใส่ ขะลนขะลน น้ำปลา น้ำปลา ลืมน้ำปลา ใส่เข้าไป ใส่แล้วหน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ครับ สุดท้ายใส่ผักหอม ใส่ไป ขะลนขะลน หน้าตาประมาณนี้ครับ ชิมเบิ่ง จวด